ยังไม่ต้องทำอะไรเดินสบายๆดูจะให้จอปูนะ หลังยังออกค่อมๆ
ใช่หลังเขาค่อม เขาชอบหลังค่อม
ห้ามจับห้ามจับเอามือออกเอามือออก นะ
มันแก้ได้ไหมครับไอ้หลังค่อมๆอะฮะ
แก้ได้ครับอืม พวกแรดพูดาวหรือคือการดึงออกแรงดึง
อ๋อ
ก็จะทำให้กล้ามเนื้อมันพอมีปุ๊บมันจะดึงจับที่กระดูกแล้วมันจะปรับมาเองอัตโนมัติ มันจะทำให้เราเชิดอัตโนมัติ
อ๋อ ครับ เพราะว่าผมเห็นจูนนี่เขา หลังตรงขึ้นจากค่อมๆผมเลยว่าเฮ้ยจูนเล่นยังไงทำไมหลังตรง
ใช่ครับ ใช่ อ่า
ถามก็อยู่ว่าจะให้บอกว่าเอาทีมมาฝึกด้วยสิ
ห้ามจับครับอ่าเดี๋ยวจ็อกหกนะครับ นิดหนึ่งนะ เวลาไม่ต้องก้มมองไปข้างหน้า มองไปข้างหน้าเร็วนะจ็อกนะ จ็อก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 ห้ามจับห้ามจับ อย่าเดินสิจ็อกกิ้งวิ่งวิ่งวิ่งอ่าวิ่งเบาๆเบาลงเรื่อยๆ เหนื่อยนะนี่เหนื่อยนะนิดหนึ่ง เงยหน้าเงยหน้ามือแขนสะบัดแขนสะบัดแขนสะบัด แขนสะบัด แขนสะบัดอย่างนี้ เงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นอ่า
แขนลูกแขน
วิ่งนะวิ่งนะ หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึก เงยหน้านิดหนึ่ง หน้าอ่าแขนสะบัดปล่อยธรรมชาติเลย
ตัวสูงขึ้นไหมครับ
ครับสูงขึ้นนะ
มากไหมครับ
มากอยู่ เป่าลงเรื่อยๆนะเป่าลงเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวห้านาทีนะห้า ไหวนะ ไม่ได้ห้ามทำเหนื่อยห้ามทำเหนื่อยอ่าไปเรื่อยๆ
ทำไมหน้า
เงยหน้าเงยหน้า
เงยหน้าลูก
เงยหน้าขึ้นอ่าสะบัดแขนไปเรื่อย สองนาที
ถอดเสื้อเลยไหมลูก ไม่ต้องอาย
หาจุดโฟกัสจุดใดจุดหนึ่ง มองไว้มองไว้สายตา จ้องไว้สะบัดแขนสะบัดแขนซ้ายขวาสลับ อย่าไปปล่อยแขนขนาดนั้นแค่นี้ แขนดึงศอกนิดเดียวดึงศอกนิดเดียว มองให้หาจุดโฟกัสตรงนี้ เงยหน้าเงยหน้า เหนื่อยนะเหนื่อยนะ ยกขานิดหนึ่งขาไม่ยกเลย แหละ อีกหนึ่งนาที อ่าฮะให้แข็งแรงนี้
อันนี้มันมันเพิ่มแรงแรงต้านความชันได้เยอะไหมฮะ
เพิ่มได้สิบสอง
สูงเลยใช่ไหมครับ
สิบห้าความชันสิบห้า
โอ้ เครื่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้มันมีหลายแต่ตอนนี้น่าจะตกแสนกว่าประมาณแสน
โอ้แสนกว่าอ๋อ
แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่เกรด
ครับครับ
เงยหน้าเงยหน้า มองนี่มองตรงนี้ หาจุดโฟกัสอย่าวอกแวกสายตา
ดูเขาวิ่งดูเปลี่ยนไปไหมครับ
ดีขึ้นครับวิ่งวิ่งขึ้นเดี๋ยวไปปรับ
ดูเป็นนักกีฬาขึ้นไหมครับจากแต่ก่อนนะ
ครับจะดีขึ้นครับ
เริ่มเริ่มเป็นนักกีฬาบ้างแล้วครับ
เหนื่อยไหม ปกติเขามีเอ่อนาฬิกาจับ heart rate ครับ
มีมีอยู่ที่บ้านฮะเดี๋ยวผมเอามาครับ
มีครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปถ้ามาก็ใส่ให้ผมหน่อยผมจะได้ดู
ได้ครับผม
heart rate เขาว่าเขาเหนื่อยกี่เปอร์เซ็นต์
ได้ครับได้ครับ
มันสามารถหาได้
ได้ครับ
เดินก่อนเอามือออกเอามือออก
ของผมมันจะเป็นคาดอกเลยฮะ
อ๋อคาดอกเลย
ใช่ใช่ครับ ของของของทีมนี่ผมเคยวัดชีพจรเขาตอนที่วิ่งขึ้นเขากระโดงฮะขึ้นบันไดสุดเนี่ยมันตั้งแต่ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบมา
ร้อยเก้าสิบเลย heart rate
ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ มันเจ็ดขวบเป๊ะๆแล้วฮะ
เจ็ดขวบมาเอาสองเอาสองร้อยยี่สิบลบเจ็ด
ใช่
แล้วก็หาเป็นเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อ่าสองร้อยยี่สิบลบเจ็ดก็จะเป็น maximum heart rate ของเขา
ครับแต่ของทอยเนี่ย วิ่งพร้อมกันเร็วกว่าแต่ว่าใช้ heart rate น้อยกว่า
อ่า
เวลาวิ่งเหมือนกันวิ่งในยิมฮะทีมจะใช้ heart rate สูงกว่าประมาณห้า beat
แสดงว่าคือหัวใจเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกความฟิต
ใช่ใช่
ว่าถ้าเต้นแรงเนี่ยแสดงว่าเขาไม่ได้ฟิตในขณะที่โปรแกรมเดียวกัน
ใช่ใช่
อ่า
วิ่งเหมือนกันเท่ากัน
อ่า
ทอยใช้ beat น้อยกว่าแต่ทีมใช้ beat เยอะ
อ่า
recovery เร็วพอๆกัน
ครับ
หนึ่งนาที
แต่แต่หัวใจกลับมาเต้นในโซนปกติเท่ากัน
เท่ากัน
แต่ว่าความความฟิตเขาอาจจะไปสู้คนอีกคนหนึ่ง